ขณะเดียวกันวันนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเมืองทองธานีค่ะช่วงเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมานายศราวุธ ศรีกำเนิดหรือว่าแอลโอรสอายุ 27 ปีซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีดูหมิ่นซึ่งหน้าด้วยการโฆษณากรณีเผยแพร่คลิป ที่มีการทำร้ายร่างกายนายธีรวัฒน์ศรีรอดหรือว่าเบิร์ดวันว่างๆเนี่ยนะคะโดยแอลโอรสเดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาค่ะซึ่งตัวของแอลโอรสก็เดินทางมาพร้อมกับภรรยาแล้วก็หลังพระนครพร้อมกับกลุ่มเพื่อนด้วยผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าได้ไปร่วมทำร้ายร่างกายคู่กรณีหรือไม่ปรากฏว่าแอลโอรสบอกยังไม่ขอตอบเดี๋ยวรอชี้แจงทีเดียวจะได้เข้าใจทีเดียวเก็บไว้ให้ลุ้นจะได้ตื่นเต้นพอถามว่าเครียดหรือกังวลอะไรหรือไม่ปรากฏว่าแอลโอรสบอกไม่เครียดนะคะจะไปเครียดทำไมพอถามว่ายังติดใจกับคู่กรณีหรือไม่แอลโอรสบอกว่าก็ให้รอลุ้นเอาค่ะ
เราได้ไปทำเขาจริงไหมพี่
ผมเก็บไว้ให้ลุ้นดีกว่าเก็บไว้ให้ลุ้นเก็บไว้ให้ลุ้นจะได้ตื่นเต้นกันนิดนึงนะครับแต่ขอเข้าไปข้างในนิดนึงโอเคไหมครับ โอเค
ตอนนี้ยังติดใจอะไรเขาอยู่ไหมพี่
ก็เดี๋ยวให้ลุ้นไงแหมมันจะได้มัน ได้ให้ลุ้นนะให้ลุ้นนะครับจะให้ลุ้น
เดี๋ยวไปฉับข้างในนะพี่เนาะ
ครับ ลุ้นมาล่ะ มากลับบ้านไม่ได้เลยเนี่ย
เรื่องอะไรอ่ะ นี่งั้นพี่ต้องแจงแล้วแหละ
มันเป็นแค่ ชี้แจงนิดนึงได้ไหมอ่ะ
แต่ผมก็ไม่ซีเรียสนะผมไม่ค่อยซีเรียสกับพวกพี่ๆนักข่าวนะครับมันธรรมดาผมเข้าใจอยู่
แต่เป็นแก๊งเราจริงหรือเปล่าพี่ที่ไปทำร้ายเขาอะค่ะพี่
ให้ลุ้นให้ลุ้น ให้ลุ้นหมายมาขนาดนี้ต้องลุ้นแล้ว
นอกจากนี้แอลโอรสยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีสื่อมวลชนหลายช่องเลยได้หยิบข่าวตัวเองเนี่ยเอาไปเขียนข่าวแล้วก็ทำให้สังคมโจมตีตัวเองแบบเข้าใจผิดตนเองเนี่ยเข้าใจในบริบทของสื่อนะไม่ได้ติดใจอะไรค่ะแต่ก็อยากจะขอให้ฟังความคิดเห็นของฝั่งตัวเองบ้างซึ่งตนจะออกมาชี้แจงอีกครั้งหลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นนะคะ ล่าสุดช่วงเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะหลังจากสอบปากคำแอลโอรสเสร็จสิ้นปรากฏว่าพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์ได้ออกมาแถลงข่าวภายหลังจากสอบปากคำแอลโอรสเป็นที่เรียบร้อยนะคะโดยพลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเบิร์ดวันว่างๆนั้นได้มีการส่งเรื่องไปยังสน.บางเขนซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่รับผิดชอบแล้วส่วนการโพสต์คลิปจะต้องรอให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบอย่างละเอียดว่าใครกันแน่ที่เป็นคนโพสต์แล้วจะต้องถามกลับไปยังเบิร์ดวันว่างๆด้วยว่าจะยังคงแจ้งความเอาผิดกับแอลโอรสอยู่หรือไม่ซึ่งคดีนี้เนี่ยถือว่ามีโทษเบานะคะสามารถยอมความกันได้ ทีนี้จากการเรียกสอบปากคำ แอล โอรสค่ะ เจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนโพสต์คลิปดังกล่าวนะคะ พนักงานสอบสวนจึงเห็นว่าต้องการเวลาในการตรวจสอบคลิปวิดีโอดังกล่าวเพิ่มเติมอีก จึงขอทำการตรวจสอบ และจะมีการเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งล่าสุดทางตำรวจสอท.ก็ทำงานร่วมกับบกน.2 ตรวจสอบคลิปวิดีโอของในเบิร์ตทั้งหมดนะคะ และเบื้องต้นพบว่ามีคลิปในลักษณะทำคอนเทนต์ที่มีความรุนแรงทั้งหมด 12 คลิป จะมีการเรียกสอบผู้ที่อยู่ในคลิปอีก 12 คน มาทำการสอบปากคำภายใน 1-2 วันนี้ ทั้งนี้พลตำรวจโทไตรรงค์ยังเปิดเผยด้วยนะคะ ว่าคลิปวิดีโอที่ในเบิร์ตยอมรับว่ามีการส่งตัวแบงค์เลสเตอร์ให้กับพ่อบ้านคลองเตย แล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศนั้น จะต้องให้ทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนทำการตรวจสอบ หากพบว่าเข้าข่ายเป็นการโพสต์คลิปอนาจารสู่ที่สาธารณะ ก็จะต้องถูกดำเนินคดีเพิ่มค่ะ
มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกนะครับ พนักงานสอบสวนก็ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ แล้วก็นัดให้มาพบตามระยะเวลาที่พนักงานสอบสวนกำหนดครับ ตอนนี้นะครับเราตรวจสอบคลิปพบว่ามีคลิปในลักษณะที่ทำคอนเทนต์นะครับ ที่มีความรุนแรง นะครับ ก็ จะ เชิญผู้เกี่ยวข้อง มาสอบสวนก่อนในฐานะพยานก่อนนะครับ ตอนนี้ลิสต์ไว้อย่างต่ำ 12 รายแล้วนะครับ พนักงานสอบสวนได้ทยอยออกหมายเรียกนะครับ คิดว่าก็คงจะทยอยมาพบพนักงานสอบสวนในวันสองวันนี้
เมื่อวานนี้เบิร์ตรับว่ามีคลิปที่ว่าให้อินฟลูเอนเซอร์ที่ชื่อพ่อบ้านคลองเตยครับล่วงละเมิด
ให้ตรวจสอบอยู่ครับ ถ้าเข้าข่ายเป็นเรื่องการโพสต์คลิปนะครับ อนาจารก็ต้องถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะครับ ว่าใครเป็นผู้โพสต์นะครับ ส่วนผู้ที่ร่วมที่อยู่ในคลิปนั่นก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะครับ
ขณะที่ แอล โอรสก็ออกมาเปิดใจหลังจากถูกสอบปากคำเสร็จสิ้นนะคะ ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองค่ะ โดยบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปที่ทำร้ายร่างกายเบิร์ดวันว่างๆ รวมถึงไม่ได้ทำร้ายร่างกายในเบิร์ดแต่อย่างใด แต่ที่มาพบกับตำรวจก็มาจากคลิปที่เบิร์ดเนี่ยกล่าวขอโทษตน ซึ่งต้นเหตุมาจากที่ตนไปรอเบิร์ดที่วัดทำให้เบิร์ดไม่กล้าเข้าวัด เลยพูดคุยเจรจากับเบิร์ดค่ะ ให้เบิร์ดถ่ายคลิปขอโทษมา แล้วทุกอย่างจะจบจากนั้นตนเองก็นำคลิปไปโพสต์บน Facebook เนี่ยนะคะ แอลโอรสยอมรับด้วยนะคะว่าส่วนตัวเคยมีปัญหากับในเบิร์ดค่ะ เพราะว่าตัวเองไม่ชอบขี้หน้าในเบิร์ดเนื่องจากรู้สึกว่าคอนเทนต์ของในเบิร์ดเนี่ยเป็นคอนเทนต์ขยะแล้วก็ไม่ถูกต้อง ขอยืนยันว่าไม่เคยมีการทำร้ายร่างกายในเบิร์ดแต่อย่างใดนะคะ ทั้งนี้อยากจะฝากไปบอกบรรดารถทัวร์ต่างๆที่มาโจมตีตัวเอง ว่าขอให้กลับบ้านกันได้แล้ว ให้ไปทำความเข้าใจสมัยค่ะ
ก็มันเป็นอย่างนี้คือผม ชี้แจงแล้วครับชี้แจงไปแล้วว่า พี่คลิปที่เขากระทืบกันเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนปล่อยนะ ไม่ได้เป็นคนปล่อย ไม่ได้เป็นคนถ่ายไม่ได้อะไรเลยสักอย่างหนึ่ง ก็คือว่าเข้าใจผิดกับเรื่องนี้มาตลอดเพราะว่าข่าวก็ประโคมว่าผมเป็นคนกระทืบด้วยเป็นคนปล่อยคลิปด้วยจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ
สรุปที่พี่แอลมาวันนี้รับทราบข้อกล่าวหาก็คือปฏิเสธข้อกล่าวหา แล้วก็บอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปนั้น
ใช่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปนั้นนะครับเกี่ยวข้องเรื่อง ที่เบิร์ดทำคลิปออกมาขอโทษผมอย่างเดียว
ฝากถึงอะไรทัวร์ที่มาทิ้งบอมไว้แล้วมั้งครับ
ก็ฝากบอกทัวร์ด้วยว่า กลับบ้านก็ได้นะครับก็คือทำความเข้าใจใหม่ด้วยแล้วก็ ขอบคุณสื่อด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับแล้วก็กรุณาช่วยผมคืนบ้างนะครับเพราะว่าผมไม่เคยไปยุ่งอะไรกับสื่อเลยนะครับก็ ในเมื่อ สื่อเผยแพร่ไว้ว่าผมเนี่ยเป็นคนกระทืบนะครับคราวนี้ผมออกมาชี้แจงแล้วว่าผมไม่ได้เป็นคนกระทืบก็ตามหลักฐานพยานทุกอย่างนะครับแล้วก็ตามคลิปตามใบฟ้องนะครับก็ประมาณนี้มายันความบริสุทธิ์ใจนิดนึงนะครับ
แอลโอรสยังฝากถึงเรื่องของความรุนแรงด้วยนะคะโดยบอกว่าอยากจะฝากไปยังเด็กและเยาวชนรวมไปถึงบรรดาอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เน็ตไอดอลชื่อดังต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ความรุนแรงว่าอะไรที่เลิกได้หรืออะไรที่ไม่ดีก็ควรจะเลิกอย่าไปทำเพราะอาจจะเป็นตัวอย่างให้กับเด็กรุ่นหลังได้รวมถึงเรื่องเว็บพนันออนไลน์ด้วยทุกอย่างมีผลกระทบหมดซึ่งตนสามารถออกมาพูดได้เนื่องจากว่าตนเองเคยทำมาหมดแล้วแต่ยืนยันว่าทุกวันนี้เลิกไปหมดแล้วก็เลยออกมาพูดได้เพราะตัวเองบริสุทธิ์เนี่ยนะคะทั้งนี้แอลโอรสยังบอกด้วยว่าสำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านมีแต่ด่ามีแต่นั่งกระดิกนิ้วขอให้ออกมาช่วยเหลือคนอื่นบ้างหรือไม่ก็ไปช่วยงานศพ ไปช่วยยายของแบงค์เลสเตอร์บ้างไม่ใช่มานั่งด่าอย่างเดียวพอผู้สื่อข่าวถามว่ามองยังไงที่ในเบิร์ดถูกรุมกระทืบปรากฏว่าแอลโอรสมองว่าเรื่องนี้มองได้สองด้านด้านหนึ่งก็ดีด้านหนึ่งก็ไม่ดีอยู่ที่ว่าจะถูกใจใครหรือไม่นะคะ ขณะเดียวกันเช้าวันนี้คุณผู้ชมคะครอบครัวของแบงค์เลสเตอร์ก็เดินทางไปเก็บอัฐินะคะที่วัดอเงินเขตสายไหมหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการเผาศพแบงค์เลสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือบรรยากาศที่วัดอเงินเขตสายไหมเช้าวันนี้คุณผู้ชมคะครอบครัวของแบงค์เลสเตอร์ประกอบไปด้วยพ่อแม่น้าแล้วก็คุณยายของแบงค์นะคะเดินทางมาประกอบพิธีเก็บอัฐิหลังจากเมื่อวานนี้เสร็จสิ้นพิธีเผาศพแบงค์เลสเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอขึ้นไปยังเมรุเผาศพค่ะคุณยายก็ได้ยื่นมือไปสัมผัสกับอัฐิของหลานชายสุดที่รักพร้อมกับบอกว่าตัวตั้งใหญ่กระดูกมีแค่นี้หรือไม่น่าจากยายไปเลยลูกชาติหน้าขอให้ได้เกิดมาเป็นหลานยายอีกนะก่อนที่คุณพ่อคุณแม่และคุณน้าจะเข้ามาประพรมน้ำอบนะคะแล้วก็กล่าวถึงน้องแบงค์ตามลำดับค่ะโดยคุณแม่บอกว่าถ้าชาติหน้าเกิดมาเป็นลูกแม่อีกนะถึงแม้แม่จะไม่ได้เลี้ยงแต่แม่ก็รักหนูสุดชีวิต ขณะที่คุณพ่อของแบงค์เลสเตอร์ก็บอกว่าไปสบายนะลูกเกิดใหม่ชาติหน้าขอให้ครบ32นะ ทีนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่คุณยายกับคุณแม่ของแบงค์เลสเตอร์มีปากเสียงกันเกี่ยวกับเรื่องของรูปวาดของแบงค์ซึ่งคุณยายอยากได้กลับไปบ้านทั้งสองรูปแต่คุณแม่ของแบงค์บอกว่าขอเก็บเอาไว้รูปหนึ่งได้ไหมแต่สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็สามารถตกลงกันได้เนี่ยนะคะ คุณยายเปิดใจกับนักข่าวด้วยค่ะบอกว่าเมื่อคืนนี้ยายนอนหลับสบายดีทานข้าวได้บ้างไม่ได้ฝันถึงหลานแล้วแต่ก็ยังรู้สึกเหมือนกับหลานยังอยู่ข้างๆส่วนเหตุผลที่อยากย้ายไปอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเพราะอยู่ที่กรุงเทพไม่มีคนดูแลไม่ได้เกี่ยวกับว่าอยากจะอยู่กับลูกเขยมากกว่าลูกสาวนะคะนอกจากนี้ยังอยากจะฝากไปถึงแบงค์วันว่างๆที่ตอนนี้เข้าเรือนจำไปแล้วว่ายังรอให้มาบวชให้แบงค์เลสเตอร์อยู่นะ
เขาบอกว่าจะบวชให้แล้วก็ไม่ได้บวช
อืม
เขาให้ทานขี้หมาอย่างนี้ ให้ทาน ปัสสาวะอย่างนี้ ทำรุนแรงนะเอาแตงโมละเลงหัวอะไร
อืม
พวกนี้
อืม มันเป็นข้ออ้างไหมหรือว่ามัน
ก็ว่าจะเป็นข้ออ้างนะ
เพราะว่าถ้าตั้งใจก็น่าจะบวชตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อ่า
ไม่เห็นต้องรอให้โดนจับก่อน
ใช่ใช่เขาบอกวันแรกอ่ะเขาบอกเขาจะบวชให้
อืม
แล้วก็หายหัวเลยเดี๋ยววันสองก็ไม่มาอีกก็คอยเขาอยู่นั่นจะคอยให้เขาบวชกัน
แต่ยายรู้อยู่ใช่ไหมว่าเขาโดนจับแล้วอะยาย
ค่ะรู้ค่ะเขาบอกเขาโดน
อืม
ก็โดนกระทืบด้วย ไม่รู้กระทืบที่ไหน
อยากให้เขาได้รับเวรกรรมที่เขาก่อไหม
ใช่ อันนั้นถึงที่สุดเลย อืม
ขณะเดียวกันคุณพ่อของแบงค์เลสเตอร์นะคะก็เปิดใจถึงเหตุผลที่เตรียมจะย้ายของกลับไปอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะโดยบอกว่าเป็นความต้องการของน้าชายว่าอยากจะให้คุณยายกลับไปอยู่ที่อุดรเพราะอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัยโดยถ้าคุณยายอยู่ได้ก็จะให้อยู่ไปก่อนแต่ถ้ายายอยู่ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะยืนยันว่าตนเองกับคุณแม่ของน้องแบงค์ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วก็ยินดีที่จะให้คุณยายกลับไปอยู่บ้านของตัวเองด้วยถือว่าเป็นการทำเพื่อแบงค์ที่ดูแลยายเป็นอย่างดีและอยากจะให้ยายมีบ้านอยู่อย่างสบายใจส่วนคุณแม่ต้องทำงานต่อที่กรุงเทพก็เลยเดินทางไปอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ